สวัสดีครับ วันนี้แอมพาทุกคนมารู้จักกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด ไอ Coupe ครับผม
เอาละครับ เรามาดูรถหายากกันอีกครั้งนะครับผม คันนี้จะเป็นตัวคูเป้นะครับ เป็นซีรีส์สองนะครับ สองหนึ่งแปด ไอ หายากมากๆเลยตอนนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport นะครับผม ทั้งภายนอกและภายในเลยครับผม คันเล็กขับสนุกนะครับ มาดูข้างในกันครับ เห็นประตูทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ สามารถเก็บเสียงได้ดีมากๆเลย ต้องขับความเร็วสูงจริงๆนะครับ เสียงถึงจะเข้าได้ นี่นะครับ แผงข้างสีเทานะครับผม ตัดด้วยทรงหกเหลี่ยม ภายในก็ไม่ต้องห่วงครับผม สปอร์ตเน้นๆครับ คันนี้เป็น M Sport นะครับผม ไม่ใช่ M นะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับผม
เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ ภายในสะอาดมากๆเลย
ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์เลยนะครับ ใหม่จัดๆเลย เอาละครับ มานั่งกัน อือหือ อย่างเงียบ คงความเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอาไว้เลยนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้กุญแจผมให้ดูก่อน สวยมากเลย ช่องวางแก้วน้ำนะครับ เกียร์นะครับ อันนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากนะครับ สาวก บี เอ็ม ดับเบิลยู รู้กันดีอยู่แล้ว พนักเท้าแขนเปิดได้นะครับ มีที่วางของอยู่พอสมควร แล้วก็ทุกคนจะคงจะเห็นอันนี้นะครับ เบรกมือนะครับ เป็นแบบแมนนวลนะครับ เวลาดึงนี่จะได้อารมณ์ feel เหมือนรถแข่งมากๆเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ นี่ของแต่งต้องแบบนี้นะครับ มีตัว M แบบนี้เลย ก้านพวงมาลัยจับดีมากเลยนะครับ feel นี่คือเหมือนรถแข่งจริงๆ กระชับมือสุดๆเลยครับ กระจกมองหลังนะครับ มีตัดแสงอัตโนมัติครับผม กล่องคู่มือสวยมากครับ มินิมอลสุดๆเลย ด้านหลังนะครับ มีพื้นที่พอที่จะให้นั่งได้นะครับ พอสมควรเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ โอ้เดี๋ยว ผมปรับแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าปัดกัน โอเค เลขไมล์นะครับ ณ ตอนที่ถ่ายคลิปอยู่ที่ ห้าเจ็ดห้าสี่สี่ นะครับผม ตรงแถบนี้เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ กดปุ่มตรงนี้เพื่อเปลี่ยนการแสดงผลได้ครับ หน้าจอหลักตรงนี้นะครับ สามารถที่จะ หมุนขึ้นลงได้ แล้วก็โยกซ้ายขวาได้นะครับ ด้วยปุ่มนี้เลย ขณะขับขี่สามารถจับได้โดยง่ายดายครับผม ปลอดภัยด้วยครับ มัลติมีเดียก็ครบนะครับ ผมดับเครื่องก่อน โอเค เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผม เป็นยังไงบ้าง รถบ้านคันนี้ รถบ้านแท้ๆนะครับ คันนี้เลย เพราะว่าถ่ายก็ถ่ายที่บ้านนะครับ เอามาดูกันครับ รถบ้านมือหนึ่งมือเดียว ซื้อป้ายแดงมาเลยนะครับ นี่ครับ เดิมๆเลย สวยๆครับ ไม่ต้องห่วงเลย เรามาดูด้านท้ายรถกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย ผมบอกเลยว่าคันนี้เอามาทำเป็นรถใช้งานประจำวันได้เลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังเยอะมาก
บวกกับ
การขับขี่ที่ดีมากๆนะครับผม
ทำให้รถคันนี้น่าใช้มากๆเลยครับ
ด้านท้ายนะครับจะมีแบตเตอรี่อยู่แบบนี้นะครับ ไม่มียางอะไหล่เพราะว่าตัวนี้เป็นยางรันแฟตแล้วนะครับผม อุปกรณ์ครบนะครับ อ่ะเรามาดูสภาพข้อต่อบานพับกันบ้างนะครับ ไม่มีชนหนักครับผม สบายๆครับ เดิมๆครับ โอเคครับผม สาวก บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ใครสนใจเจ้าซีรีส์สองตัวนี้รีบติดต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ตัวทรงคูเป้หายากแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีหลุดกันมาบ่อยๆนะครับผม สำหรับใครที่สนใจรถคันอื่นๆนะครับ สามารถติดต่อติดตามในช่องของแอมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.